สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องสั้นแนวหลอนสำหรับแนวหลอนในวันนี้จะนำเสนอเรื่องราววิถีชีวิตของพรานป่าในสมัยก่อนผ่านตัวละครในชุดพรานป่า แต่ทว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะนำเสนอเรื่องราวของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่ประการใด หรือบางทีเนื้อหาอาจจะดูเกินจริงไปบ้าง ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เนื่องจากสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่างไรแล้วก็ขอให้รับฟังและรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ เอาละครับ วันนี้เรื่องราวของพรานป่า จะเป็นเรื่องอะไร เชิญรับฟังและรับชมได้เลยครับ ณ หมู่บ้านกลางป่าเล็กๆหมู่บ้านหนึ่ง อันถูกโอบล้อมไปด้วยขุนเขาและป่าทึบ ซึ่งในยามนี้กำลังเข้าสู่ฤดูฝน ลักษณะเช่นนี้ส่งผลให้ภูมิประเทศรอบด้านเขียวชอุ่มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ด้านบน ตลอดจนดงหญ้าด้านล่าง แน่ทีเดียวลักษณะเช่นนี้ส่งผลให้หน่อไม้เห็ดตลอดจนผักป่านานาชนิด ต่างก็พากันผุดขึ้นจากใต้ดิน และเกิดยอดอ่อนมากมาย เช้าวันต่อมาหลังจากจัดการกับอาหารมื้อเช้าเสร็จ พร้อมทั้งห่อข้าวและน้ำดื่มใส่ย่ามแล้ว ไอ้เติมและไอ้เพิ่มสองเพื่อนซี้ต่างก็มาเจอกันตรงบริเวณตีนเขาท้ายหมู่บ้าน หลังจากที่นัดกันไว้เมื่อวันก่อนว่าจะขึ้นเขาไปหาหน่อไม้ผักป่าและยอดหวาย ตรงบริเวณห้วยลิงโทนทางหุบเขาด้านทิศตะวันตก ครั้นพอทั้งสองมาพบกันตามเวลาที่นัดหมายกันไว้แล้ว จึงมุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางทันที ซึ่งจากหมู่บ้านไปถึงห้วยลิงโทน ระยะทางก็น่าจะราวๆ3 กิโลเมตรเห็นจะได้ เป็นธรรมดาอยู่เองหากเป็นเส้นทางตามปกติระยะทางเพียง3 กิโลเมตร คงไม่ไกลอะไรมากนัก แต่ทว่าหนทางขึ้นเขาอันมีเส้นทางที่สลับซับซ้อนสูงๆต่ำๆไปตลอดทั้งเส้นทางเช่นนั้น ส่งผลให้การเดินทางย่อมมีความล่าช้ากว่าปกติ จนกระทั่งเวลาผ่านไปราวเที่ยงวัน ทั้งสองก็มาถึงยังห้วยลิงโทนอันเป็นจุดหมายปลายทางเป็นผลสำเร็จ ภูมิประเทศตอนนั้นส่วนใหญ่เป็นป่าลวกสลับกับป่าซาง ตลอดจนลำห้วยเล็กลำห้วยน้อย แยกออกไปมากมายหลายสาขา อีกทั้งยังเต็มไปด้วยป่าละเมาะและโขดหินน้อยใหญ่ระเกะระกะ ในขณะเดียวกันหน่อไม้ผักป่ารวมทั้งเห็ดนานาชนิดก็พากันขึ้นตราดาดาดอยู่ทั่วบริเวณนั้น พอเห็นเช่นนั้นทั้งสองรีบปลงสัมภาระลงบนลานหินกว้างตอนหนึ่งริมลำธาร ก่อนที่ไอ้เติมจะกล่าวออกมาว่า ทั้งหน่อไม้ผักและเห็ดป่าขึ้นกันเต็มเลยว่าไอ้เพิ่ม คิดไม่ผิดจริงๆที่พากันมาที่ห้วยลิงโทนี่ นั่นน่ะสิวะนี่ก็เที่ยงวันแล้วข้าว่าเราเอาข้าวออกมากินกันดีกว่า พออิ่มแล้วค่อยลงมือเก็บเยอะขนาดนี้เก็บแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เต็มตะกร้า ว่าแล้วทั้งสองก็ควักเอาห่อข้าวในย่ามออกมาแกะ ครั้นพอจัดการกับอาหารเที่ยงเสร็จทั้งสองจึงลงมือเก็บหน่อไม้และเห็ดป่านานาชนิดใส่ตะกร้าจนกระทั่งผ่านไปราว2 ชั่วโมงเศษในตะกร้าที่สะพายไว้ด้านหลังต่างก็เต็มไปด้วยหน่อไม้เห็ดและผักป่า ครั้นเมื่อได้จนพอเพียงแล้วทั้งสองจึงชวนกันกลับอย่างไรก็ดีทั้งสองก็หารู้ไม่ว่าการเข้าป่ามาในครั้งนี้ มันหมายถึงกาลอวสานของชีวิตอันไม่อาจจะปฏิเสธหรือร้องขอชีวิตจากใครได้ ทั้งสองพากันเดินผ่านตัดเส้นทางเก่าก่อนจะเดินข้ามลำห้วยลึกตอนหนึ่งที่สองฟากข้างเต็มไปด้วยโขดหินน้อยใหญ่ผุดขึ้นระเกะระกะอีกทั้งด้านบนเหนือศีรษะเป็นทางลาดครั้นแล้วในขณะที่กำลังจะเดินผ่านลำห้วยตอนนั้น ฉับพลันทันใดนั้นเองบนเนินลาดด้านบนก็บังเกิดเสียงป่าแตกและกิ่งไม้หักโผงผางขึ้นมาอย่างกระทันหันในขณะเดียวกันไอ้เติมและไอ้เพิ่มได้ยินเช่นนั้นก็มีอันต้องหยุดชะงักลงกับที่ก่อนจะแหงนหน้าขึ้นไปดู แต่ถึงกระนั้นยังไม่ทันจะเห็นว่าเป็นอะไรฉับพลันทันใดนั้นเองร่างอันดำมหึมาของตัวอะไรบางอย่างก็กระโจนลงมาจากโขดหินด้านบนอย่างรวดเร็วราวสายฟ้าแลบเพียงชั่วพริบตาต่อมาไอ้เติมก็มีอันต้องแผดร้องออกมาจนสุดเสียง ครั้นแล้วเลือดบริเวณลำคอพันก็พุ่งกระฉูดออกมาราวกับท่อประปาแตกก่อนที่ร่างของมันจะล้มลงขาดใจตายคาที่ไอ้เพิ่มเห็นเช่นนั้นก็ได้แต่ยืนนิ่งตะลึงงันตาเบิกกว้างอยู่กับที่ราวกับต้องมนต์สะกดในขณะเดียวกันไอ้ตัวประหลาดนั้นค่อยๆหันกลับมาช้าๆเสี้ยววินาทีต่อมาพันก็กระโจนเข้าใส่ร่างของไอ้เพิ่มก่อนจะสะบัดเขี้ยวอันเรียวงงราวกับดาบโบราณเข้าใส่บริเวณหน้าท้องของมันเสียงดังขวาก เสมือนหนึ่งฉีกกระสอบนุ่นจนกระทั่งลำไส้ทะลักออกมากองจนนองพื้นส่งผลให้ร่างของไอ้เพิ่มมีอันต้องสั่นระริกตาเบิกกว้างก่อนจะล้มลงขาดใจตายลงไปอีกคน เช้าวันต่อมา จวนจวนอยู่ไหมจวน เสียงละออเมียของไอ้เติมตะโกนเรียกรันจวนเมียของไอ้เพิ่มลั่น อยู่ รันจวนขานรับก่อนจะเปิดประตูเรือนออกมาดู อ้าวละออเองดอกเหรอนึกว่าใครมีอะไรแต่เช้าล่ะ จะมาถามว่าพี่เพิ่มกลับมาหรือยัง รันจวนได้ยินเช่นนั้นก็สั่นหน้า ยังไม่กลับมาเลยฉันกะว่าจะไปถามเธออยู่พอดีว่าพี่เติมกลับมาหรือยังแล้วเหมือนกัน อ้าวแสดงว่ายังไม่กลับมาทั้งสองคนเอทำไมครั้งนี้ถึงได้ไปนานผิดปกตินัก ปกติไปเช้าเย็นกลับหรือว่าทั้งสองจะไปนอนค้างอ้างแรมในป่า ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่เราจะทำอย่างไรกันดีล่ะละออฉันรู้สึกเป็นห่วงพี่เพิ่มอย่างไรบอกไม่ถูก ฉันก็เป็นห่วงพี่เติมเหมือนกันเอาอย่างนี้ไหมล่ะเราสองคนไปแจ้งผู้ใหญ่นำให้ทราบกันก่อนดีกว่า พอตกลงกันได้ละออและรันจวนจึงพากันไปหาผู้ใหญ่นำที่บ้านพอไปถึงจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แกฟังพอแกทราบเรื่องก็บอกออกไปว่า ประเดี๋ยวข้าจะให้พรานไก่และพรานจอมเข้าไปตามให้ว่าแต่มันสองคนไปทางบริเวณไหนล่ะ เห็นบอกว่าจะพากันไปที่ห้วยลิงโทนโน่นเลยจ้า รันจวนเมียของไอ้เพิ่มตอบออกไปตามนั้น พอทราบเรื่องเช่นนั้นผู้ใหญ่นำก็ให้ลูกบ้านคนสนิทไปตามพรานไกรและพรานจอมอันมีที่พำนักอยู่ไม่ห่างกันมากตรงบริเวณชายนาติดกับราวป่าท้ายหมู่บ้านทางทิศตะวันออกให้มาหา หากจะกล่าวถึงพรานไกรและพรานจอมสองเกลอพรานคู่หูอายุราว35 ปีซึ่งก็นับได้ว่ายังหนุ่มแน่นสองเกลอพรานหนุ่มมีอาชีพเป็นพรานป่าและหมอยาประจำหมู่บ้านอีกอย่างทั้งสองยังเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมพอตัวเนื่องจากทั้งสองเคยบวชเรียนด้วยกันมานับตั้งแต่เป็นสามเณรจนกระทั่งได้รับการอุปัชฌาย์เป็นพระ และได้ศึกษาไสยเวทจากพระอาจารย์มาด้วยกันหลายสิบปีก่อนจะสึกออกมาเป็นฆราวาส อุปนิสัยใจคอของทั้งสองก็คล้ายกันนั่นก็คือชอบความสันโดษไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แต่ถึงกระนั้นทั้งสองก็เป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากส่งผลให้เกลอพรานทั้งสองเป็นที่รักและเคารพของชาวบ้านที่นี่ด้วยเช่นกัน กระทั่งเวลาผ่านไปไม่นานนักคนสนิทของผู้ใหญ่นำก็พาเกลอพรานทั้งสองมาพบกับแกในหมู่บ้าน พอมาถึงก็เห็นผู้ใหญ่นำรันจวนและละออกำลังนั่งสนทนากันอยู่ผู้ใหญ่นำเห็นเช่นนั้นก็บอกให้เกลอพรานทั้งสองนั่งเพื่อร่วมวงสนทนาก่อนจะเล่าเรื่องราวให้ฟังพอสองเกลอพรานได้ฟังเรื่องราวเช่นนั้นก็หันไปจ้องหน้ากันหน่อยหนึ่งก่อนที่พรานไกรจะบอกออกไปว่า ประเดี๋ยวฉันจะลองจับยามสามตาดูก่อน ว่าดวงของไอ้เพิ่มและไอ้เติมยามนี้มันสองคนเป็นเช่นไรบ้าง กล่าวจบก็หันไปหาละออและรันจวน เอ็งบอกวันเดือนปีเกิดของผัวเอ็งทั้งสองคนมาสิว่ามันเกิดวันไหนเดือนอะไรและปีไหน ละออและรันจวนได้ยินเช่นนั้นก็บอกวันเดือนปีเกิดของทั้งสองให้ หลังจากนั้นพรานไก่ก็หลับตานับนิ้วพึมพำอะไรชั่วครู่ก่อนจะค่อยๆลืมตาแหงนขึ้นไปมองบนท้องฟ้าครั้นแล้วก็สั่นหน้าพลางถอนใจหันไปหาละออและรันจวนก่อนจะบอกออกไปว่า เอ็งสองคนฟังข้านะ ผัวของเอ็งสองคนดวงตกชะตาขาดข้าเกรงว่ามันสองคนจะได้รับอันตรายในป่า ทั้งสองได้ยินเช่นนั้นก็มือทาบหน้าอกแสดงสีหน้าและแววตาตกใจ พรานไกรพูดจริงหรือจ๊ะ ละออเอ่ยถามออกไปเหมือนจะร้องไห้ ข้าก็ว่าไปตามตำราที่ข้าเรียนมาจริงเท็จประการใดข้าก็ตอบไม่ได้ในเวลานี้จนกว่าจะพบกับมันทั้งสองคน พรานไกรช่วยเข้าไปตามหาทั้งสองคนให้หน่อยจะได้หรือเปล่าจ๊ะฉันขอร้องละเวลานี้ฉันเป็นกังวลเหลือเกิน รันจวนอ้อนวอนขอร้องออกไปอีก แต่ยังไม่ทันที่ใครจะได้ตอบว่าอะไรผู้ใหญ่นำก็กล่าวแทรกขึ้นก่อนว่า เข้าไปตามหามันสองคนให้หน่อยเถอะวะไอ้ไกลไอ้จอมถือซะว่าเอาบุญบางทีไอ้สองคนมันอาจจะหลงป่าหาทางกลับไม่เจอก็ได้ เอ็งสองคนจะเอาใครไปด้วยบ้างก็บอกประเดี๋ยวข้าจะจัดให้ พรานไกรได้ยินเช่นนั้นก็หันไปจ้องหน้าพรานจอมหน่อยหนึ่ง เอาอย่างใดกันดีวะไอ้จอม พรานจอมได้ยินเช่นนั้นก็พยักหน้า ก็คงต้องเข้าไปตามหามันสองคนนั่นแหละวะ ว่าแล้วก็หันไปหาผู้ใหญ่นำ ตกลงฉันสองคนจะเข้าไปตามหามันสองคนให้แต่เรื่องคนที่จะไปด้วยน่ะไม่ต้องหรอกฉันกับไอ้ไก่สองคนก็พอเยอะคนไปจะทำให้วุ่นวายมากไปเสียเปล่าๆอีกอย่างบริเวณห้วยลิงโทนฉันกับไอ้ไก่ก็เข้าไปล่าสัตว์อยู่บ่อยครั้งคงจะตามหาได้ไม่ยากนัก ผู้ใหญ่นำได้ยินเช่นนั้นก็พยักหน้า ถ้าเช่นนั้นเขาว่าเองสองคนรีบไปเถอะไอ้สองคนนั้นหายตัวไปตั้งแต่เมื่อวานถ้าหากมันสองคนหลงป่าจริงๆขืนรอช้าไปประเดี๋ยวจะเตลิดไปไกลเข้าไปอีก ถ้าเช่นนั้นฉันกับไอ้จอมขอตัวก่อนก็แล้วกันประเดี๋ยวจะกลับไปเตรียมสัมภาระที่กระท่อมพอเสร็จแล้วจะเตลิดไปเลยไม่เกินวันพรุ่งนี้น่าจะได้เรื่อง พรานไกรตอบออกไปตามนั้นก่อนที่ทั้งสองจะขอตัวกลับไปเตรียมสัมภาระที่กระท่อม ในระหว่างทางที่เดินกลับกระท่อม ไอ้ไกลข้ารู้นะว่าเอ็งรู้เรื่องไอ้เพิ่มกับไอ้เติมดีว่ามันสองคนเป็นอย่างไรบ้างข้าดูจากแววตาของเอ็งในขณะที่เอ็งจับยามดูดวงชะตาของมันแล้วมันไม่ใช่เรื่องดีใช่ไหม พรานไกรได้ยินเช่นนั้นก็ถอนใจ ถูกทีเดียวดวงชะตาของมันสองคนมีเคราะห์หนักจากอะไรบางอย่างกลืนดวงชะตาของมันสองคนเอาไว้ เอ็งหมายความว่าไกลวะไอ้ไกล ในขณะที่ข้ากำลังจับยามดูดวงชะตาของมันสองคนอยู่มันเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างเข้ามาในจิตสัมผัสแต่ทว่าข้าก็ไม่รู้ว่าเป็นพลังอะไรกันแน่ รู้อย่างเดียวก็แต่ว่าพลังนั้น มันแรงกล้ามาก เอ็งหมายความว่ามันเป็นพลังจากสิ่งลี้ลับอย่างที่เราสองคนเคยเจอกันมาก่อนหน้านั้นกันนั้นหรือ ใช่เอ็งเข้าใจถูกแล้ว เอาละวะอยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่องใส่ตัวเข้าจนได้แต่ก็ช่างเถอะวะรับปากเขาไปแล้วนี่ว่า พอไปเจอคงจะรู้เองแหละว่าพลังลี้ลับที่เอ็งว่าคืออะไรกันแน่ ผ่านไปไม่ช้าไม่นานพอทั้งสองเกลอพรานเตรียมย่ามสัมภาระที่จำเป็นพร้อมด้วยปืนลูกซองยาวคนละกระบอกแล้วต่างก็พากันเดินทางมุ่งหน้าสู่ห้วยลิงโทนอันเป็นจุดหมายปลายทางทันที ทั้งสองที่มีความชำนาญเส้นทางและภูมิประเทศอย่างดีอยู่แล้ว เนื่องจากเข้ามาหาล่าสัตว์อยู่บ่อยครั้งผ่านไปเพียงไม่นานก็มาถึงยังจุดหมายปลายทางตรงบริเวณห้วยลิงโทนเป็นผลสำเร็จ และทันทีที่เข้ามาถึงสองเกลอพรานก็พบกับรอยเท้าของไอ้เติมและไอ้เพิ่มได้ไม่ยากเย็นนักเนื่องจากทั้งสองคนเดินไปตามเส้นทางหลักตามปกติเหมือนที่เคยพอพรานไกรเห็นเช่นนั้นก็หันมองออกไปโดยรอบครั้นแล้วก็บอกออกไปว่า มันสองคนก็เดินมาตามทางหลักนี่หว่าไม่น่าจะหลงเข้าไปในป่าลึกได้ นั่นน่ะสิวะข้าว่าเราลองเดินตามรอยเท้าของมันสองคนไปกันดีกว่าดูสิว่ามันสองคนจะแวะลงไปทางไหน กล่าวจบทั้งสองก็ติดรอยของทั้งสองคนนั้นต่อไปราวครึ่งชั่วโมงต่อมารอยของทั้งสองก็ผละออกจากเส้นทางหลักมุ่งหน้าสู่หุบเล็กๆตอนหนึ่งซึ่งเบื้องล่างเป็นที่ราบบริเวณโดยรอบเต็มไปด้วยกอลวกและซางป่าพอเห็นเช่นนั้นทั้งสองจึงเดินตามรอยเท้าลงไปยังหุบนั้นทันที พอไปถึงก็เห็นร่องรอยสำคัญอันเป็นประจักษ์พยานได้ว่าไอ้เติมและไอ้เพิ่มลงมายังหุบนี้แน่ๆอย่างไม่ต้องสงสัย เนื่องจากเห็นเปลือกหน่อไม้ที่ทั้งสองปลอกไว้มีให้เห็นเกลื่อนตรงบริเวณดงลวกนั้น พอเห็นเช่นนั้นพรานจอมก็บอกออกไปว่า แน่แล้วไอ้ไกลร่องรอยของไอ้สองคนนั้นตรงไปยังห้วยเคราะห์เพื่อไปขึ้นอีกทางด้านทิศเหนือ ข้าก็คิดเหมือนเอ็งเช่นกันถ้าเช่นนั้นก็รีบไปกันดีกว่าเวลาใกล้จะเย็นย่ำลงไปทุกทีแล้ว กล่าวจบสองเกลอพรานก็เดินติดรอยอันปรากฏอยู่บนทางเดินที่ชื้นและแฉะตอนนั้นต่อไปจนกระทั่งมาถึงยังห้วยค้อและทันทีที่มาถึงทั้งสองเกลอพรานก็มีอันต้องหยุดชะงักลงกับที่อย่างกระทันหันพลางแหงนหน้ามองขึ้นไปบนอากาศก่อนที่พรานจอมจะหลับตาว่าคาถาพึมพำชั่วครู่ครั้นแล้วก็บอกออกไปว่า ไอ้ไกลเอ็งรู้สึกเหมือนข้าหรือเปล่าว่าบริเวณห้วยค้อนี่มันมีพลังลี้ลับบางอย่างแอบแฝงอยู่อีกทั้งยังแรงมากเสียด้วยสิ พรานไกลได้ยินก็พยักหน้า ข้ารับรู้ได้ตั้งแต่เก้าเข้ามาแล้วล่ะข้าว่าเราทำพิธีบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขาที่ห้วยค้อกันก่อนดีกว่า กล่าวจบทั้งสองเกลอพรานต่างก็พากันนั่งทำสมาธิครั้นแล้วก็บริกรรมคาถาขอขมาต่อเจ้าป่าเจ้าเขาอันปกปักรักษาอยู่ณบริเวณห้วยค้อนั้น แม้กระนั้นในขณะที่ทั้งสองกำลังนั่งบริกรรมคาถาอยู่นั่นเองครั้นแล้วจู่ๆลมพายุพลันก็กรรโชกขึ้นมาอย่างกระทันหันส่งผลให้กิ่งไม้ใหญ่รอบด้านหักโผงผางราวอึดใจต่อมาพลันก็สงบลงอย่างกระทันหันทำนองเดียวกันกับที่มันเกิดในขณะเดียวกันทั้งสองพรานก็ทำการบริกรรมคาถาเสร็จสิ้นลงพอดี พรานไกลเห็นเช่นนั้นก็หันซ้ายและขวามองออกไปโดยรอบครั้นแล้วก็ถามออกไปว่า เจ้าป่าเจ้าเขากำลังพยายามบอกอะไรเราหรือเปล่าไอ้จอม ถูกทีเดียวแต่ข้าไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ข้าว่าเรารีบติดรอยไอ้สองคนนั่นต่อไปดีกว่า กล่าวจบทั้งสองก็ติดรอยต่อไปจนกระทั่งมาถึงยังทางลาดอันจะลงไปสู่ก้นห้วย ครั้นแล้วก็ได้กลิ่นอะไรเน่าลอยตามลมมาพอได้กลิ่นเช่นนั้นทั้งสองจึงเร่งฝีเท้าเดินลงไปยังก้นห้วยทันทีครั้นพอไปถึงทั้งสองก็มีอันต้องเย็นวาบไปตามไขสันหลังเนื่องจากภาพเบื้องหน้านั้นมันช่างเป็นภาพอันน่าสยดสยองเหลือที่จะกล่าว ภาพนั้นมันเป็นร่างของมนุษย์ซึ่งก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากไอ้เพิ่มและไอ้เติมสภาพของมันทั้งสองเริ่มเน่าแมลงวันตอมหืนแม้กระนั้นยังไม่น่าตกใจเท่ากับสภาพร่างของมันทั้งสองถูกตัวอะไรบางอย่างฉีกกระชากร่างจนเละเทะจนทำให้เศษชิ้นส่วนของร่างกายกระจัดกระจายอยู่ไปทั่วบริเวณนั้น ภาพนั้นมันช่างเป็นภาพอันน่าสลดหดหู่และน่าสมเพชเวทนายิ่งนักพรานจอมเห็นเช่นนั้นก็สั่นหน้าพลางถอนใจ ก่อนที่จะหันไปมองดวงตะวันที่ใกล้จะลับขอบฟ้าลงไปทุกทีครั้นแล้วก็กล่าวออกมา ตัวอะไรทำกับมันสองคนที่นี้วะเล่นสแลกเละหาที่ดีไม่ได้เอาเสียเลยนี่ตะวันก็ใกล้จะลับขอบฟ้าลงไปทุกทีแล้วเอาอย่างไรกันดีวะไอ้ไกล ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าแต่ลองเดินดูรอบๆบริเวณนี้กันก่อนเถอะไอ้จอม ไอ้ตัวที่ทำร้ายมันสองคนอาจจะทิ้งร่องรอยไว้บ้างก็ได้ ว่าแล้วทั้งสองก็เดินสำรวจออกไปโดยรอบ ราวอุจใจใหญ่ๆที่ทั้งสองก้มๆเงยๆตามพื้นดินเช่นนั้น ก่อนที่ต่อมาพรานจอมก็มีอันต้องหยุดชะงักลงกับที่ ย่อตัวลงก้มพิจารณาบนพื้นครั้นแล้วก็บอกออกไปว่า ไอ้ไกรเอ็งมาดูอะไรเนี่ยเร็ว พรานไกรได้ยินเช่นนั้นก็เดินเข้ามาหา พอมาถึงพรานจอมจึงชี้มือลงไปบนพื้นให้ดู พรานไกรเห็นเช่นนั้นก็ย่อตัวลง เพ่งมองลงไปตรงบริเวณพื้นเบื้องหน้า นี่มันรอยของหมูป่านี่หว่าไอ้จอม ว่าแต่ทำไมรอยมันถึงได้ใหญ่โตผิดไปจากหมูป่าธรรมดาทั่วไปเช่นนี้วะ ถูกทีเดียวมันเป็นรอยของหมูป่าแน่ๆ และที่สำคัญไอ้หมูป่าตัวนี้มันเป็นตัวการที่ทำให้ไอ้ทั้งสองคนนั่นกลายเป็นผีเฝ้าป่าอยู่ที่นี่ พรานไกรได้ยินเช่นนั้นก็ขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เอ็งหมายความว่าไอ้หมูป่าเจ้าของรอยที่เราเห็นอยู่นี่ มันทำร้ายและกินร่างของไอ้สองคนอย่างนั้นเหรอไอ้จอม จะเป็นอะไรได้ถ้าไม่ใช่มัน เอ็งพิจารณาดูรอยของมันรอบๆให้ดี มันกระโจนลงมาจากทางลาดด้านบนโน่น ในขณะที่ไอ้สองคนนี่มันอยู่ในลำห้วยด้านล่าง มันจะเป็นไปได้อย่างไรวะ ที่หมูป่าจะกินคน พรานไกรตั้งกระทู้ถามด้วยความสงสัย เอ็งคิดดูดีๆสิไอ้ไกรว่าหมูป่าลักษณะเช่นนี้มันเป็นหมูประเภทไหนกัน พรานไกรได้ยินเช่นนั้นก็นิ่งงันลงไปชั่วครู่ ครั้นแล้วก็อุทานออกมาว่า หมูป่าสมิง หากดูคลิปจบแล้ว ถ้าชอบกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หรือจะคอมเมนต์แนะนำติชม ก็พร้อมจะนำไปปรับปรุงแก้ไข สำหรับวันนี้ผมและเรื่องสั้นแนวหลอนต้องกล่าวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ